เกิดอะไรขึ้นเครนก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงถล่มทับรถไฟที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ 9 โมงค่ะ เกิดอุบัติเหตุเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงล้มทับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปอุบลราชธานี ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ช่วงสถานีนครราชสีมาสีคิ้วทำให้รถไฟตกรางและไฟไหม้ ซึ่งรายงานเบื้องต้นเมื่อเวลา 11 โมงครึ่งนะคะ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 12 คนและบาดเจ็บมากกว่า 20 คนค่ะส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่อาจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยค่ะ ก็บอกกับ The Standard ว่าสันนิษฐานความเป็นไปได้ไว้ 2 ข้อค่ะ 1 คืออาจจะเกิดจากการยึดฐานรองรับเครนเนี่ยไม่แข็งแรงพอตอนที่เคลื่อนย้ายนะคะ เพราะอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเกิดหลังจากที่ก่อสร้างสะพานเสร็จไปช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็กำลังจะเคลื่อนเครนไปข้างหน้า หรืออาจจะเป็นตอนที่กำลังเคลื่อนย้ายฐานรองโครงเหล็กเครนไปวางบนเสาต้นถัดไปค่ะโครงเหล็กที่ว่านี้เนี่ยคือโครงเหล็กเครน launcher ซึ่งเป็นโครงถักเหล็กเลื่อนตัวได้ ใช้ในการก่อสร้างโครงสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง หลักการก่อสร้างเนี่ยก็คือจะก่อสร้างไปข้างหน้าทีละช่วงค่ะ ซึ่งในส่วนที่ร่วงลงมาทับรถไฟเนี่ยก็คือตัวฐานรองรับหรือว่าตัว support ที่วางใต้โครงเหล็ก มีน้ำหนัก 20-30 ตันต่อตัว พอตกลงมากระแทกรถไฟที่วิ่งอยู่ข้างล่าง ก็เลยทำให้รถไฟคว่ำผลก็คือพอตัวฐานรองรับร่วงลงมาเนี่ยตัวโครงเหล็กเนี่ยก็ไม่มีตัวรองรับนะคะ ก็เลยตกลงมาหักแล้วก็พาดอยู่บนตัวโครงสร้างสะพานค่ะส่วนความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออาจารย์อมรบอกว่าอาจจะมีอะไรนะคะที่ไปเกี่ยวกับตัวสลิงที่ยกตัวฐานรอง support ก็เลยทำให้ตัวฐานรองนี้ตกลงมา แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะคะว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยังไงก็ต้องมารอดูความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการเข้าพื้นที่ ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ